สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดlike กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งมาแชร์สูตรผิวสวยด้วยผลไม้นะคะ อย่างแอปเปิลค่ะ สูตรนี้ก็จะมีแอปเปิลน้ำผึ้งแล้วก็น้ำมะนาวนะคะ แอปเปิลเป็นผลไม้ที่ทานก็อร่อย แล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายนะคะ แอปเปิลยังช่วย ลดเลือนจุดด่างดำ ลดความหมองคล้ำของผิวหน้า และยังทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นเนียนใสนะคะ ลดสิวและยังทำให้ผิวหน้าของเราดูเด็กกว่าวัยด้วยค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ ประโยชน์ของแอปเปิลที่มีต่อผิวหน้าของเราค่ะ น้ำมะนาวนะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งนะคะทำให้ผิวของเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นค่ะ เดี๋ยวเรามาทำสูตรพอกหน้าจากแอปเปิลน้ำมะนาวแล้วก็น้ำผึ้งนะคะ เป็นสูตรลดเลือนจุดด่างดำลดความหมองคล้ำบนใบหน้าที่โดนแดดนะคะ และยังทำให้รูขุมขนกระชับทำให้ผิวหน้าของเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ แอปเปิลนะคะ เรานำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าใช้ขูดก็ได้นะคะ ติ๋งใช้การขูดเอาเลยค่ะ ขูดอย่างนี้นะคะ ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้เนื้อแอปเปิลประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ถ้าที่บ้านใครไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้วิธีการขูดเหมือนติ๋งค่ะ แล้วก็บี้ๆให้มันละเอียดนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำผึ้งเลยค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำมะนาวลงไปนิดนึงนะคะ ประมาณ สี่ห้า หยดค่ะ เสร็จแล้วเราคนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้สูตรพอกหน้าที่ช่วยลดเลือนจุดด่างดำลดความหมองคล้ำบนใบหน้าของเรานะคะ และยังทำให้รูขุมขนกระชับ ทำให้ผิวหน้าเนียนนุ่มชุ่มชื้นด้วยค่ะ นี่นะคะ ง่ายๆจากแอปเปิลแล้วก็น้ำผึ้งมะนาวค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรานำไปพอกหน้าทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ สูตรนี้ทำเป็นประจำสม่ำเสมอรับรองว่าผิวหน้าของเราขาวสวยใสเนียนนุ่มเด้งจนคนทักเลยค่ะ ไปลองทำสูตรนี้กันดูนะคะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ